สิ่งที่อยากจะเรียนก็คือมุมมองของผมในเรื่องของการดำเนินการเรื่องการกำหนดนโยบายเนี่ยผมต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าองค์การบริหารส่วน จังหวัดขอนแก่นเนี่ยหรือเทศบาลหรือแม้กระทั่งอบตเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนก็หมายถึง รัฐบาลส่วนท้องถิ่นเราก็มีรัฐบาลแห่งชาติรัฐบาลกลางและนี่ก็คือรัฐบาลท้องถิ่น นั้นสิ่งไหนที่รัฐบาลแห่ง กลางนะครับกำหนดขึ้นรัฐบาลท้องถิ่นก็จะต้องสนองนโยบายนั้นรูปแบบมันก็เลยเหมือนกับการจัดการปกครองในรูปของท้องถิ่นนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนก็คือเมื่อท้องถิ่นเนี่ยเป็นรัฐบาลที่สามารถทำได้ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถทำได้และก็ทำทันทีได้นั้นนโยบายที่เราอยากจะกราบเรียนกับทุกท่านที่เคารพวันนี้ก็คือเราก็จึงไปกำหนดเป็นห้าสอนะครับอันแรกก็คือในเรื่องของการสร้าง คนอันที่สองก็คือการสร้างสุขอันที่สามก็คือการสร้างงานอันที่สี่ก็คือการสร้างเศรษฐกิจและอันที่ห้าก็คือการสร้างการเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นเมืองที่พัฒนา สิ่งที่อยากจะเรียนก็คือเราจะผมไม่ได้พูดถึงเป็นเป็นทีละข้อนะครับแต่อยากจะเรียนว่าคำว่าคนเนี่ยเราจะพูดถึงคนเมื่อเข้าสู่เริ่มต้นก็คือเรื่องการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมีสถานศึกษาแต่ว่าการศึกษาเนี่ยเรายังไปไม่ทั่วถึง เมื่อวานได้มีโอกาสพบกับนักการศึกษาเขาบอกว่าขอนแก่นมันน่าจะมีคำว่า Teacher City น่าจะมีคำว่า Student City นั่นหมายถึงว่าเป็น Student ที่มี Smart City ขึ้นมาหรือเป็นครูที่มีความ Smart สุดตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ศึกษาธิการหรือโดยเฉพาะศึกษานิเทศในขอนแก่นมีจำนวนมากก็น่าที่จะต้องช่วยในการจัดการอบรม อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการกีฬาเนี่ยผมเล็งอย่างนี้นะครับการพัฒนากีฬาเนี่ยขอนแก่นเนี่ยถ้าเล่นกีฬาหรือในเรื่องของพัฒนากีฬาเนี่ยเราต้องมองถึงสามมุมก็คือหนึ่งต้องมีเงินสองมีมาตรฐานและสามก็คือ อนาคต จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าจะเป็นการพัฒนาในเรื่องของการพัฒนาของเรื่องของความสุข อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนในวันนี้ก็คือผมได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับถ้าจะพูดถึงการพัฒนาเรื่องแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นนโยบายที่เราเรียกว่าจะเป็นนโยบายหลักของประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยมีงบประมาณมีเรื่องของเงินเข้าประเทศนี่คือการท่องเที่ยวได้มีโอกาสไปที่เมืองม่วงนะครับห้วยม่วงที่ ใกล้ของเราเนี่ยนะครับสามารถพัฒนาได้อันนี้ขออนุญาตได้ตอบอีกทีนึงนะครับคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ย พื้นฐานในเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นที่สามารถดูแล รากฐานแล้วก็ประชาชนในเรื่องของ ปัญหาต่างๆได้ดังนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนแล้วก็เป็นปัญหาที่เราน่าที่จะเข้าไปสู่การแก้ไข นั่นก็คือการนำเสนอในเรื่องของงบประมาณของการเข้ามาสู่การแก้ไข ดังนั้นผมก็ได้เรียนว่าผมได้มีนโยบายอยู่ ห้าประการนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างคนสร้างความสุขสร้างเมืองสร้างเศรษฐกิจแล้วก็สร้างสังคมจุดตรงนี้นะเป็นจุดที่เราต้องนำเสนอแล้วก็จะทำการแก้ปัญหา อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการสร้างคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือการพัฒนาในเรื่องของไม่ว่าแต่เรื่องของการศึกษา นะครับเราเห็นการศึกษาของจังหวัดขอนแก่นหรือแม้กระทั่งการศึกษาที่เด็กเยาวชนเนี่ยเราต้องการให้มันเกิดความเท่าเทียมกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องปากท้องนะครับเราต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของการใช้ในเรื่องของเขาเรียกว่า งบประมาณหรือแม้กระทั่งการสร้างในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ขอนแก่นมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับจริงๆแล้วนะครับตรงนี้ต้องต้องยอมรับนะครับ
แล้วการที่จะเขาเรียกว่าชักชวนให้กับ น้องๆรุ่นใหม่อะค่ะ
ครับ
ที่มาเลือกตั้งครั้งเนี้ยค่ะ
ครับ
เราจะบอกเขายังไงบ้างคะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ มันคงจะแยกอะว่าการเมืองระดับชาติกับการเมืองท้องถิ่นการเมืองระดับชาติก็คือการเมืองที่เป็นรัฐบาลกลางส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่ารัฐบาลท้องถิ่นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากเชิญชวนให้น้องๆเยาวชนที่อายุสิบแปดปีเนี่ย การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยคือท้องถิ่นเนี่ยจะดูแลตัวเองได้และเป็นการดูแลที่ใกล้ใกล้ชิดเราสามารถดูแลได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคท้องถิ่นที่ดูแลได้นั้นสิ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเชิญชวนประชาชนขอนแก่นเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งเขาเรียกว่าเหมือนกึ่งรัฐบาลท้องถิ่น นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าออกมาเลือกตั้งปัญหาต่างๆที่เราจะได้สามารถแก้ไข มันก็สามารถแก้ไขได้ได้เร่งด่วนนะครับ